วันนี้นะคะ เกดจะมาสอนท่าบริหารคอนะคะ เหมาะสำหรับผู้ที่มีอาการตึงนะคะ บริเวณคอ เราสามารถนะคะทำท่านี้นะคะได้ทุกที่นะคะ ทุกเวลาที่เราสะดวก เพราะเราใช้เวลาไม่มากค่ะ สามารถนั่งทำบนเก้าอี้ก็ได้นะคะ หรือว่านั่งกับพื้นค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นทำกันเลยนะคะ เริ่มจากนะคะ มืออ้อมด้านหลังค่ะ จับศอกสองข้างค่ะ ดึงหัวไหล่ลงนะคะ ไม่เกร็งหัวไหล่ค่ะ หายใจเข้าค่ะ ช้าๆ ยาวๆค่ะ หายใจออกค่ะ กดคางชิดอกค่ะ ให้รู้สึกตึงบริเวณด้านหลังคอค่ะ แล้วค้างไว้ สามถึงห้า ลมหายใจค่ะ หายใจเข้าขึ้นค่ะ หายใจออกค่ะ แหงนหน้าค่ะ ค้างไว้อีก สามถึงห้า ลมหายใจ หายใจเข้าค่ะ กลับมาที่เดิมค่ะ ทำซ้ำนะคะ สามถึงห้า รอบค่ะ ต่อไปนะคะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่ะ ลดศีรษะลงทางด้านซ้ายค่ะ พยายามดึงใบหูค่ะ ให้ใกล้หัวไหล่ซ้ายค่ะ โดยที่ไม่เกร็งหัวไหล่ค่ะ หายใจเข้าออกช้าๆค่ะ แล้วค้างไว้ สามถึงห้า ลมหายใจ หายใจเข้าขึ้นช้าๆค่ะ หายใจออกค่ะ ลดศีรษะลงทางด้านขวาค่ะ ให้ใบหูขวาค่ะ ใกล้หัวไหล่ขวา หายใจเข้าค่ะ ขึ้นค่ะ กลับมาที่เดิมค่ะ ทำซ้ำนะคะ เหมือนกันนะคะ สามถึงห้า รอบค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่ะ หันหน้าค่ะ มองข้ามไหล่ซ้ายค่ะ หันให้สุดนะคะ พยายามให้คางตรงกับหัวไหล่ หายใจเข้าค่ะ กลับมาที่เดิมค่ะ ช้าๆค่ะ หายใจออกค่ะ หันหน้าค่ะ มองไปทางขวาค่ะ พยายามให้คางค่ะ ตรงกับหัวไหล่ แล้วค้างไว้ค่ะ หายใจเข้าค่ะ กลับมาที่เดิมค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นการฝึกหมุนลำคอนะคะ เริ่มจากหายใจเข้าค่ะ กดคางชิดอกค่ะ หายใจออกค่ะ หมุนศีรษะไปทางด้านซ้ายค่ะ ให้ใบหูค่ะ ใกล้หัวไหล่ซ้ายค่ะ หายใจเข้าค่ะ หมุนกลับมาที่เดิมค่ะ ช้าๆค่ะ หายใจออกค่ะ หมุนไปทางขวาค่ะ ให้ใบหูใกล้หัวไหล่ขวา หายใจเข้าค่ะ กลับมาที่เดิมค่ะ ช้าๆค่ะ หายใจออกค่ะ หน้าตรงกลับมาค่ะ ทำซ้ำเช่นกันนะคะ สามถึงห้ารอบนะคะ หายใจเข้าค่ะ ต่อไปค่ะ แงนหน้าค่ะ ยืดลำคอออกไปค่ะ หายใจออกค่ะ หมุนไปซ้ายค่ะ ช้าๆ หายใจเข้าค่ะ กลับมาที่เดิมค่ะ หายใจออกค่ะ หมุนไปขวาค่ะ หายใจเข้าค่ะ กลับมาที่เดิมค่ะ ช้าๆค่ะ หายใจออกค่ะ หน้าตรงค่ะ กลับมาที่เดิมค่ะ